สวัสดีทุกคนที่รับชมช่อง Nackseeyou ในตอนนี้กันด้วยวันนี้ผมจะไปเล่นปืนฟาร์มาที่ขอเข้ามาเยอะมากคู่กับซองเลเวลแปดที่กำลังจะเข้ามาอีกห้าวันมั้งเดี๋ยวจะไปดูในเกมเขาว่าจะเป็นยังไงก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ที่สำคัญขอฝากเพจซื้อขายไอดีกันไว้ด้วยนะครับทางช่องทาง Facebook Fanpage ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมฝากไปสอดส่องดูบ้างนะครับขอบคุณมากครับผมไปดูในเกมกันเลย กล้วยไทยกล้วยไทยเฮ้ยลูกซองนี่ไงซองปลาดุก ไม่ใช่ปลาดุกเว้ยแมงงอด
เอาฟาร์มาสามไหมพี่แน็ก
ไป เอามีเหรอเอามาดิมา
มีมีเนี่ย หลังหลังหลัง
เช็ดเคอ่ะเอาไปเลยครับน้องไปบุกเลยอุ้ยอ่ะมาเลยไงเซตสีแดงอ่ะ เนี่ยเซตคู่ฟาร์มาร์กับซองปลาดุก ไม่ใช่ปลาดุกก็บอกอยู่แบงป่อง <laughs> ติดเรียกแต่ปลาดุกอย่างเดียวเลย เมื่อกี้มันบวกกันฝั่งเนี้ย
ซองยาวโคตรสวย
นี่ไง
เวลแปด พี่แน็กหลังเข้า หลังโดนหัวร้อยหนึ่งพี่ ข้างบนอีกข้างบนดาวหมดพี่
อ้าวหมกตี
หมกตีไวเกิน
มาถึงก็หมกตี้เลยเมื่อกี้มันมีซองนี่ไม่ใช่หรอวะ ไม่ใช่แม็กลั่นไว พี่ไม่ได้เก็บมา แม็กลั่นไว
ผมเอาไปแล้วผมเอาไปแล้วเอาปะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรของพี่ชายฟาร์มาส คือถ้าแบบใครที่แบบว่ายิงเป็นแบบเนี้ยยิงเหลือสามนะแล้วแบบ reload แล้วแม่งแบบโคตรเร็วเลยนะ ถ้ายิงใส่ท้ายลูกซองเข้าไปนะมึงเอ้ยอย่ากระซองควงเหมือนอารมณ์เหมือนซองควงสามนัดอะ
มันต่างอะไรกันมากวะพี่
หื
ไอ้ลูกซองเนี้ยกับลูกซองเจ็ดอะ
ต่างนะ reload โคตรไวอะ
reload ไวกว่าอย่างเดียวปะ
reload ไวกว่าแค่นั้นเอง ข้างหน้าข้างหน้าเลยบีมระวัง
แต่เอฟเฟกต์มันเวอร์มากเลยนะ
เออ มันสู้กันอยู่อ่ะ
มี Free Fire X ถังซานป่ะพี่แน็กเอ้ยนี่ไง ข้างหน้าเห็นปะ
เอ๊ะทางซานเหรอไม่รู้เหมือนกัน เห็นละเห็นละ
อุ้ยพี่แน็ก
พบศัตรูแล้ว
อุ้ยไอ้วอลพี่หมดว่ะไอ้วอลพี่หมดไอ้วอลพี่หมด
ซ้ายมือตรงสะพานพี่แน็ก
พบศัตรูแล้ว
ไม่เป็นไรปีนสะพานเลย
พี่ไม่มียาพี่ลืม
นี่ไงเป็นเนี่ยแล้ว <laughs> แต่ศพผมมีนะมีทั้งไอวอลมีทั้งยาเลย
เอาปะล่ะกูจ่อยไอ้วอลได้เอาดิเอาไปเลยเอาปะล่ะเอาปะล่ะเงาเปล่าแค่นั้นแหละเออกูจ่อยวอลได้ครับน้อง
Quadra kill.
แม่งไอ้นี่ก็ไม่มีไอ้วอลสัตว์ ศพบีมีเหรอ
มีด้านหลัง
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปชุบบีมก่อน
Unstoppable.
ปุ่มหลอนปุ่มหลอนยังอยู่กับพี่เฉย
โอ้ยพี่แน็กนี่ไงมันมีคนอยู่พี่
พบศัตรูแล้ว
หลังต้นไม้
ตรงไหนอะ
หลังต้นไม้ หลังต้นไม้
เอาอีกแล้วนะมึงเล่นตีกูอีกแล้วนะ
ได้พี่
โอ้โหไอ้เบนเอ้ยไปเอาบีมเกิดแล้วว่ะโอเคเกิดมาครับน้อง
เดี๋ยวดูหน้าวงให้พี่วิ่งมาเลย
โอเคโอเคไม่เป็นไรบีมเอามาออกออกมาของเดิมดิพี่ยังไม่ได้เก็บเลย
น่าจะไปไม่ถึงแล้วแหละ
ถึงถึงถึงวิ่งไปเลยน้อง
โอเค ผมวิ่งก่อน
เออจะได้มีไอ้วงไอ้วองไงเดี๋ยวไม่มีของอีก ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนไอ้เพื่อนโดนตรงไหนเนี่ยเฮ้ยเพื่อนโดนตรงตู้นี้ไป
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวพี่ดิไปช่วยเพื่อนก่อนนะนะ
โอเคพี่ เฮ้ยมีรถสวย
เฮ้ยมีมอไซค์มาว่ะ อ่าฮ่ามีคนเอาของมาให้ก็ไม่บอกว่าไงครับพี่
Killing spree.
ว่าไงพี่ชาย อยากเจอซองปลาดุกเราเหรอไม่ใช่ปลาดุกเว้ยแมงงอดเฮ้ยเมาหลอน
แม่งงอด เฮ้ยพี่แน็กหน้าบ้านวิ่งมาด้านบ้านอ้อมไปแล้วพี่อ้อมไปข้างหลังละ
ไปตรงนั้น
พี่แน็กสองตัว ออก เดี๋ยวผมดักอีกทางนึงให้
โอ้ยมันเหลี่ยม
เสียงอะไรวะน่ะมันเสียงคนไอ้นี่เลย
โอ้ยอารมณ์เหมือนเสียงปลาก้อนหินตกน้ำอ่ะจ๋อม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 ไง
มันคือ เอามันคือเสียงปืนเหรอน่ะ
ไปตรงนั้น
ไอ้โปรกไอ้โปรกเออเสียงปืนพี่เองเสียงปืนพี่เองน้อง อย่าบูบี้ครับอย่าบูบี้ครับ
<laughs>
ปืนเวลแปดเลยนะครับน้อง
เฮ้ยพี่แน็กมีคนมาหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ใต้เท้าเรา ถ้าไม่ใช่เพื่อนกับคนอื่นอ่ะ สองตัววะน้อง
มาหนึ่งพี่
มาตัวเดียวเหรอ
เสียงปืนเหมือนเด็กเล่นโคลนอ่ะใช่
มาตัวเดียวอ่ะไปไปช่วยพี่กล้วยก่อน
ของอยู่นี่
โว้ยเบอร์สี่ก็โดนเนี่ย พี่ไปช่วยเพื่อนก่อนนะ
โอเค
เอาเปิดเกิดแล้วโอ้โห
<laughs>
นี่เพื่อนก็คงด่าเราไม่ชุบกูสักทีไอ้พวกเวรเนี่ยมีเหรียญตั้งเยอะ เฮ้ยใต้เท้าไม่มีคนน้อง
กำลังไปพี่ ได้ยินแล้วล่ะ
มาแล้วครับ เฮ้ยหายวะหายไปไหนวะ
ไม่เห็นนะพี่
เฮ้ยมันวิ่งกลับมาวิ่งกลับมา
เท้าอ่ะ เฮ้ยมาแล้วพี่พี่
ไปตรงนั้น
มันวิ่งเข้าไปข้างในแล้วพี่แน็กยิงได้ปะ
เห็นละเห็นละมันยิงพี่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมดักข้างบนให้พี่แน็ก โดนหัวเม็ดพี่ โดนหัวสองเม็ดพี่
เย็ดมันนั่งยิงด้วยว่ะ
ดาวหนึ่ง
มันมีตัวลงใหม่ป่ะเพื่อนมันอ่ะ
เหลือข้างในอีกตัวหนึ่ง มีมีมีข้างในอีกหนึ่งตัวพี่
มามึงโดนกูแน่จะนั่งยิงเสียพี่เหรอน้อง
เก็บงานเลย เก็บงานเลยพี่แน็กเดี๋ยวผมดูข้างนอกให้
ฟามัสขอแบบงัดหัวเบิ่มเบิ่มเรียกลูกสองมาวุ้ย
เฮ้ย ดาวหนึ่งพี่แน็ก
เฉอ อะจ๋อ เฮ้ยทำไม
พี่แน็กข้างหลังที่ใหม่มา
Killing spree.
ตรงไหน ทิศไหน เฮ้ยพี่ลืมเปิดเสียงไมค์
หน้าหน้าผม ที่ใหม่ดาวหนึ่ง
ลืมเปิดเสียงฟังเพื่อน ที่ใหม่ดาวหนึ่งทิศไหนอะน้อง
ไม่มีใครไม่มีใครพูดพี่เนี่ยหน้าผมมันมาแล้วเห็นปะ
หน้าผม
ดาวดาวหมดพี่ดาวหมด
พบศัตรูแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ชุบเพื่อนก่อน
Hitless mission accepted.
เฮ้ย จับได้แฟนหมิงว่ะ
เหลือตัวชูวงไกลเหลือตัวชูวงไกลๆอีกตัวหนึ่งพี่
นั้น
เออปล่อยมันเถอะอุ้ยเพื่อนเราโดนอีกแล้วอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยทำไมเพื่อนเราโดนฮะ
ไอ้บีม ไอ้บีมอยู่ใกล้ตู้ป่ะน้อง
เพื่อนเราโดนเยอะมาก อยู่อยู่อยู่พี่เดี๋ยวผมดู
อุ้ยบีมตรงพี่เยอะเลย
อ้าวผมกำลังวิ่งพี่ ไหวป่ะพี่แน็ก
มาเจอได้เจอได้
ไหวอยู่แล้วแหละ พี่แน็กระวังรถพี่ดาวสวย
เจอได้ ดาวสามดาวสาม
เดี๋ยวทำให้
หืม อุ้ยไอ้วอน้อยมากเลยอ่ะ
มีเจ็ดลูกครับป่ะพี่แน็กเอ้ยพี่แน็กข้างในบ้านมา
ไปชุบเพื่อนก่อน อ้าวไม่ใช่เพื่อนเหรอโอ้โหไอ้บีมก็ใช้ซองหมา
ไม่ใช่
ว่าไงสาวเจอตองแมงงอดเราหน่อย reload รวดเร็วทันใจ อืม เมื่อกี้พี่นึกว่าเพื่อนลงจะมาเก็บของพี่ก็เลยแบบไม่ได้มอง
พี่แน็ก เห็นปะน่ะข้างนอก
เฮ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน อ๋อในศพพี่นี่หว่า
ไปตรงนั้น
เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนพี่ช่วยเพื่อนแป๊บหนึ่งแหม
ปืนแต่ละคนไม่น่าใช่ปืนอ่ะ
แมงงอดนี่มันเอาจัดเลยว่ะ อ้าวมีภารกิจอยู่แล้วอ้าวกูลืมยุบเพื่อนโอ้โหกูพูดไปเมื่อกี้อ่ะมาเกินไป <laughs> ความจำสั้นจัด
ไอพี่แน็กข้างหน้ามีตัวพี่แน็ก
ไปตรงนั้น
ไหนไหนอยู่ไหนอีก
นี่นี่ข้างหน้าเลยเนี่ยสองตีพี่
แป๊บหนึ่งพี่ไปเก็บของไอ้ตัวเวียก่อน ซองอันนี้อันนี้ซองแมงงอดฟาร์มาเขาเรียกว่าปืนอะไรวะฮะบีม
อืมฟาร์มาสฟาร์มาสอะไรพี่ฟาร์มาสแดงคาบุกิปะ
ไม่รู้ว่ะเขาเรียกฟาร์มาเขาเรียกว่าอะไรดีคนดูคนดูตั้งชื่อให้มันหน่อยดิฟาร์มาอะไรนะดูดิ เอาแบบคาบุเอ้ยฟาร์มาคาบุไก่ใช่ฟาร์มาคาบุไก่ เฮ้ยมีคนวิ่งเข้าปั๊มว่ะสงสัยปวดฉี่นะหนุ่มคนนี้รีบเลย
โอ้พี่เยอะจัดเลยพี่แน็กตายหมดพี่
รีบจัดรีบจัดเรียบร้อยรีบไปฉี่อะน้อง
ตายหมดพี่ตายหมดตีตายหมดตี
หืม รีบไปฉี่เหรอ ปังปัง ไม่มีใครลูกศรให้อุ้ย
โคตรเยอะพี่แน็กตรงผมหมดละ
อุ้ยเพื่อนกูโดนอีกแล้วอ่ะใครยิงวะ
โอ้ย เอาไงพี่แน็กเราวิ่งต่อผมวิ่งไปชูเองโอ้ยทันปะเนี่ย
เอ้าเอ้าเพื่อนกดตายเหรอ
พี่แน็กหน้าผมจะชูเพื่อนไม่ได้ว่ะ ตายหมดพี่เอาไปชูเพื่อนแป๊บ
โอ้ บีม
โอ้ยพี่แน็กมีอีก
ข้างหลังพี่มันจะมันจะต่อยพี่บอลน้องโอ้ มันจะตายหมอกหรือมันจะตายไงวะเนี่ยตัวนั้นอ่ะโอเคมันตายหมอกเกือบตายพี่อ่ะ
ผมไม่ไหว ผมไม่ไหวผมจะตายเหมือนกันพี่เอาไปชูเพื่อนเนี่ย
อุ้ยโอ้โหหน้าไอ้บีมเต็มเลยเต็มตี้เลยปะเนี่ยสี่สี่ป่ะ
ใช่
ชิบหายแล้วบีมบีมต้องพันยาใหญ่เดินอ่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบค่อยๆเดินกันน้องค่อยๆเดิน
ผมไหวผมพี่มาไปแล้ว
พี่มาแล้วพี่มาแล้ว มันสี่ตัวนะน้องนะระวังนะน้องนั่น
ดาวโอ้ยไม่ดาวโดนหัวสองเมตร
อุ้ย
พี่แน็กระวัง
ไอ้ไอ้เชี่ยไอ้ตัวนี้มาจากไหนไอ้บีม เฮ้ยสวยสวย เฮ้ยมันมาจากไหนวะ ระวังระเบิดบีม
ไม่เป็นไรพี่
อ้าวมันมีตัวชิดตอนไหนวะ
เมื่อกี้เลยมันวิ่งมาขวามันแบบเพื่อนมันยิงมาดีผมเสียงเดินอ่ะ
เออพี่ไม่ได้ยินน่ะ
ทีนั้นผมเปิดหัว
ข้างล่างยิงข้างล่างยิง
แต่ผมยิงล่างให้พี่
เอาไงปลาดุกปลาดุกปลาดุกเจอแมงงอดโอ้โห
ผมล็อกไกลให้พี่แน็ก ดาวดาวพี่แน็กดาว
เฮ้ยเพื่อนมันมา
เฮ้ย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  ดาวอีกแล้วพี่แน็ก
เฮ้ย มีตัวนี้ตัวเดียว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 
ตัวนี้เจ็บมากพี่แน็ก
ตายยังเรียบร้อย เป็นไงซองแมงงอดมาคู่กับซองอะไรนี่ชิบะแม่งทั้งเสียงตกน้ำทั้งเสียงเห่าอ่ะ
โคตรนัว
จุ๋มแจมจุ๋มแจม